รอยยิ้มแห่งความสุขของน้องๆจากโครงการได้ในวันนี้คือรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจที่ทุกๆคนในบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดเห็นเป็นประจำทุกวันค่ะ ซึ่งรอยยิ้มของน้องๆจากโครงการได้ถือเป็นแรงบันดาลใจให้พนักงานที่นี่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างสุดความสามารถเพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์การทำงานให้กับน้องๆที่ได้รับโอกาสเข้ามาทำงาน แม้ว่าในบางครั้งน้องๆจากโครงการได้จะมีพัฒนาการหรือประสบการณ์ทำงานไม่เท่ากับบุคคลปกติทั่วไป แต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะของน้องๆแต่ละคนก็ทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจนเป็นโอกาสและเป็นที่ยอมรับกับหัวหน้างานและเพื่อนๆร่วมงานด้วยกันค่ะ
ก็จากที่ได้ร่วมงานกันจริงๆกับน้องๆนะคะ ก็รู้สึกว่า โดยที่เราสัมผัสจริงๆเลยเขาเป็นคนน่ารักทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ความอ่อนน้อมสุภาพอ่อนโยน เจอพี่นี่จะต้องไหว้ทุกครั้งหรือว่าพี่ๆในทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ความตั้งใจสูง ความตั้งใจสูงจริงบางทีเราให้ทำงานเราคิดว่าเขาจะไม่ไหว แต่น้องๆทุกคนเขาสู้งานค่ะ มีการเอ่ยปากว่าพี่คะมีอะไรอยากให้หนูเรียนรู้บอกหนูนะคะ หนูอยากจะเรียนรู้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่พี่รู้สึกแบบคนปกติอาจจะไม่มีใครอยากจะรับอะไรเพิ่มเติมละฉันพอแล้วกับเงินเดือนแค่นี้กับงานแค่นี้ แต่น้องกลุ่มนี้บอกว่าพี่มีอบรมอะไรส่งหนูไปนะคะ พี่มีงานอะไรบอกหนูนะคะ หนูอยากจะทำหนูอยากจะเรียนรู้ นี่คือทำให้รู้สึกว่าคิดไม่ผิดอะค่ะที่เรารับเขาเข้ามา
นอกจากความอบอุ่นและกำลังใจที่น้องๆได้รับจากพี่ๆและเพื่อนร่วมงานแล้วทางบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดยังมีนโยบายปรับพื้นที่ภายในบริษัทให้เหมาะสมเพิ่มความสะดวกในการทำงานให้กับน้องๆทั้ง8ท่านรวมถึงการดูแลเรื่องสวัสดิการพนักงานซึ่งน้องๆจากโครงการได้ยังได้รับสิทธิพนักงานเท่าเทียมกับพนักงานทั่วไป
จากที่ได้ทำโปรเจกต์นะคะ ก็คือตอนนี้เราได้รับน้องๆทั้งหมดจำนวน 8 คนเข้ามานะคะ ซึ่งมาทำงานกับบริษัทเราต้อง บอกว่าความรู้สึกส่วนตัวก็คือว่าเหมือนเราได้ให้โอกาสเขา ซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ช่วยแค่เขาอะค่ะ เราช่วยทั้งครอบครัวเขา ความรู้สึกจากตอนแรกเนี่ยเหมือนกับแค่เรารับน้องๆเข้ามาทำงาน ก็เหมือนกับแค่คนรู้จักกัน แต่วันหนึ่งที่เราอยู่ไปได้รู้จักเขามากขึ้นทุกวันเนี่ยได้ทานข้าวกับเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาไปเที่ยวด้วยกัน เรารู้สึกว่าเราเหมือนมีต้นไม้ต้นหนึ่งอะค่ะ เราค่อยๆปลูกเขาขึ้นมา ค่อยๆดูแลเขาขึ้นมา ค่อยๆรดน้ำพรวนดิน จนวันหนึ่งต้นไม้ต้นนี้โต
วันนี้น้องๆจากโครงการได้ก็ได้สร้างบทพิสูจน์ให้กับเพื่อนร่วมงาน และพนักงานบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัด เห็นแล้วว่า พวกเขาถึงจะพิการก็พิการแต่เพียงร่างกาย ใจไม่ได้พิการตามร่างกายไปด้วย แต่น้องๆกลับสร้างรอยยิ้ม เพราะรอยยิ้มของทุกคนคือพลังที่สร้างความสำเร็จ สร้างความเสมอภาคให้กับคนพิการ ลดความ